เอาบ๊ายบายบ๊ายบายยำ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 ไหมคะอร่อยไหมคะ ยำเหนียว กินช้าๆค่ะกินช้าๆอร่อยยำยำ เฟย่าอร่อยนะคะ ดูสิคะเฟย่าอร่อยนะคะ ยำมีคิส โอเค กินช้าๆค่ะไม่กินของหนูหรอกแกะให้เฉย เดี๋ยวเอามะม่วงให้กินอ่ะ อร่อยไหมคะ ยำยำมากเลยค่ะกินช้าๆเคี้ยวช้าๆค่ะ เคี้ยวช้าๆเคี้ยวนานๆ ยำ อร่อยไหมคะแกะได้ไหม กินช้าๆคำเล็กๆกินคำเล็กๆ ยำยำ ยำมี อร่อยค่ะ กินให้หมดค่ะเดี๋ยวเอามะม่วงให้กินค่ะ ยำยำ อ้าม โอเค จ้า good girl ยำยำ good girl อ้ำยำ เก่งมากค่ะ บ๊ายบายเลยบาย kiss ค่ะมาเอาจู้ก่อนจู้ร้องไห้แล้ว ไม่ไปเล่นอาหารหมาค่ะครับเนี่ย นี่จู้ร้องไห้แล้วจู้คิดถึงเฟย่าร้องไห้แล้วค่ะ ไม่ต้องใส่รองเท้าค่ะ เอาใส่ก็ใส่ระวังล้มนะคะ ไม่ใช่รองเท้าตัวเองนะคะเดี๋ยวพาล้มเด้โอ้ยโอ้ย <laughs> เอ้า ใส่ได้ยังไงโอ้
แม่
จ้าโอเค
แม่